เอามิมเด้อพี่น้อง
เอา
เอาคีบบ่ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับผม
มาใส่ไว้เมื่อคืนนี้
มาใส่เมื่อคืนนี้เด้อพี่น้อง บ่าวพันธุ์บ่ได้มาดีติดหลานดี
ยังมาถ่ายคนถ่ายอยู่ถ่ายความนี้นี่
ไปครับลุ้นกันครับผม ว่าสิหมานบ่ครับเช้านี้ ที่ป่าทูบ แต้มแรกหลังแรกแล้วครับนี่
เอาหางเขาก่อนเอาหางเขาก่อนตีถุงกว้าง
โอ้หมานครับแต่ให้เอาไว้ยังไงนี่ ให้ใส่บ่ได้แดะไป โอ้ย
เอาหางเขาก่อนเอาหางเขาก่อนจับหางเขาเลย นั่นแหละ ปลาไหลต้องหางเขาก่อน
โอ้มาว่าท่านครับเพิ่นยางเร็วก่อน <laughs> เสียนยางเร็วกว่าเสียนนั่น
เนี่ยเอาถุงเลย นั่นละ
เออปลาตอง
ถึงหูเลย
โอ้ตัวใหญ่เติบด้วยนี่
กำนี้ มันดูดอกเลย
ไปดูหลังต่อไปครับโอ้พวกเดียวทางถนนหนทางเพิ่น เอา
ใส่ทางคนเที่ยวเลยใส่
ให้ว่าเมื่อกี้บ่ไหนมื้อนี้บ่
เฮ้ยดิ
โอ้
เที่ยวเที่ยวมากเลย
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม ทางยาง เออ นี่เพิ่นก็ใส่ไปอีกครับ อันนี้ขาดครับผม โอ้ยอะไรได้เส้นใหญ่ให้ขาดได้ ขาดขาด
พิเศษ
ใส่ไปหมองไหมครับยายหมอง
ปลามันขึ้นใกล้เทิงแล้วปลา
โอ้หลังนี้บติง เอา ไปได้หรอนายพานเจอบ่ บ่มีแต้มล่ะโอเค หนึ่งแต้ม
ที่มันที่นี่หน่อยเนาะ
แม่หลายเนาะ นายพานไปแล้วตะไคร้เฮาส่งคือวะนายพาน ส่งคือวะ ไป นะครับตะไคร้ต่อครับผม7 เซน จะมีตัวไหมเอ่ยครับผม ลุ้นครับ เอาขึ้นยังเงียบ
ตอนมันไหลลงมาใส่
<laughs> เอา
นั่นเราก็ มา ไปมันไหล
ขึ้นมาก่อนไปขึ้นมาก่อน ให้ถือก่อนจะให้ไปเฮา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไปข้างนอกไปเนาะ ดังไหมนี่
ดังไม่ได้แล้วนะ ปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นบนแล้ว
ปลามันตื่นแล้ว
โบมีเลยครับมีดิกติ่ง โอ้ยปลาขึ้นไปข้างบนแล้ว
คนบุตก เอาบอลเลน ไม่จะโตเพราะว่า ไม่จะโตเลยดัง
บ่หมานครับด่างบ่หมานเลย
ไม่จะโตเลย
หนึ่งตัวปลาไหล สรุปยอดอะไรนอกเลยหนึ่งตัว เอา
ไอ้เป็นตัวยังดีแล้วครับเอ้ย <laughs>
หนึ่ง นี่ก็บ่ได้เนาะมันหายากเอา นี่ก็บ่ได้ครับผม ในพานว่าน้ำมันขึ้นมันฝนมันตกไปมัวแล้ว
ไปไกลแล้ว
มันไปไกลแล้วครับ โอเค
จบ หาเงินก่อน
ไม่เป็นไร ยังดียังได้อยู่หรอก มีเห็นหมดเลยเนี่ย อันตรายกันนะนี่ทั้งหมดเอียงนะหมดตะน้อยกว่านั้นนะ
ว้ายมันตัวน้อยอย่างกัดเด้อ
เออนี่อันตรายเลยมากเลยเห็นหมดเต็มอยู่นี่ บุกเบิกปลาไม่เองวะ ทางเขามาเองวะนี่
หาเขามาเองเลย
โอ้
ดำกับป้าที่ซ้ำด่างสิเลย ดูเขามาเอง
ไปเลยเหลือจากหลัง
ลองเดี๋ยวลองเดี๋ยว
เหลือหลังเดียวครับผม
จะฟังคุณ
หนึ่งตัวครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่
ตัดอีกรอบ ร้อย มีน้ำหวานนี่มีน้ำหวานนี่มันคือบุยูวะ ปัดออกมาเลยก็ได้
นายพรานขึ้นไปแล้วครับผม
ยังงามอันประเทศซิเด้อ ออกมา บิมมันมีอันมันแตกข้างอยู่มีน้ำบ่เลย มีมันแตกข้าง มันออกอันนั้น
มันจีห่างห้างหมอคือจะได
บ่มีหัวเตะมีพังนี่
อ๋อ
เห็นได้ 10 กว่ามือนี่แหละ
โอ้เห็นสิก็มือ
เออ มันมีหยัง
มีบ่
มีหน้าพ้นจังซี่แหละ
แมนมันสิ น้ำจะไฟไปได
เออ บ่ปานใดมีหน้าพ้นกินได้อยู่
อืม <coughs>
เอาห่างไหม
เอาครับผม
ปิดนี่น้อยนี่
เอามิมเด้อพี่น้อง
เอา
เอาคีบบ่
เดี๋ยวต้องตัดก่อนสองกอกก่อนสองกอกสองกอกก่อน
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวได้ต้อง
ให้ผ่านเป็น จัดการนะครับบัดนี้
ทีมาทีมา
เอาครับ คีบครับผม
บ่ตัวนี้ยัง เหมือนเถอะ ตัดอีกรอบ
ครับผมเรียบร้อยครับผม สวยงาม
นิ่มไหม
นิ่มนิ่มพระเอกของเรื่องครับ
นิ่ม
พระเอกของเรื่องเลยนี่มือนี้
โอ้
เอา พระเอกของเรื่องครับผม
ตาย มาห้างหน่อยแท้
เอาหน้าฝนเนาะ นายพรานสองพี่น้องมันคือกันเลยนี่ผมท่านหูซื้ออยู่นี่มาหูจักกันมือนี้แรกนี่
คู่แฝด
กูแฝดเป็นว่า
แม่น
แต่พ่อเราก็คือกันเลยผมไม่หูเลยจะไผเป็นไผดูนี่
แฝดมึงเอาก้อนนี่เป็นไอ้
อ๋อยังก็ไม่อายเนาะ โอเคครับ
ดีจ้า
ซื้อจากไหนบุนี่
ดีจ้า
คนขนาดซื้อจากไหนนะ
ดีจ้า
พี่จ้าอันนี้ซื้อยัง ผู้น้องซื้อรี่โอเคครับ กัดมาเข่าบ่
ใส่นั่น
กันเข้าบ่
โต้ไม่ดอน
แซ่บบ่แซ่บบ่
สับ
เออ ไปหาปลาได้เผิงเอา
สับ อ้วนในของแท้เว้ย กลัวเอามาจากบ้านแค่ขวดหนึ่งยังไม่หมดเลยเนี่ย
ของแท้ของแท้เอา
แข็งกว่านี้สิ
ยากอีกแล้ววันนี้
ของกูชอบนะเนี่ย